สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง หิมะตกหลายมื้อนี้สิเอาความงามของหิมะมาให้เบิ่ง ขาวเต็มป่าพี่น้อง งามคัก หิมะกลับมาตกอีกแล้ว เอ้า หมาผู้ใดอยู่ข้างหน้า ขาวจูนพูนตกหลายคักมื้อ ตกมื้อวานนี่ มื้อคืนนี่ ต้องย่างระมัดระวังย้านล้ม หม้องเล่นจักรยานวิบากเขา ตอนแรกนึกว่าหิมะสิบ่ตกอีกแล้ว ว่าสิร้อนแล้วดอกไม้เริ่มขึ้น จั่งใดจั่งมาตกอีก เบิดเห็ดข้อยน่ะ ข้อยว่าหมาตัวนั้นล่ะ มันไปข่วน อั่น ขี้ดินใส่เห็ดข้อย พี่น้องคือเก่าหั้นล่ะ สิพาไปเบิ่งเห็ดขอนนั่นล่ะ ขอนใกล้บ้าน เห็ดนางรม เห็ดนางรม โอ้ย จั่งแม่นงาม นกก็ทักทาย จะพาไปดูเห็ดนางรมสิ ว่ากลายเป็นน้ำแข็งหรือยัง เพราะว่าอากาศติดลบสามวันซ้อนแล้ว พู้นน่ะ คนเอิ้นหมา ตกมาก็ดีคือกันล่ะมันงาม คันตกมาก็ตกมาหลายหลาย อย่าตกมาแล้วก็ละลาย มันสิ มันจะลื่น ถึงละขอนเห็ดข้อยเอ้ย หิมะกลบเบิด แต่ที่ข้อยยังอยู่หม้องเก่า ก็อยู่หม้องเก่าอีหลี โอ้โฮ จัดการ มีคนมาจัดการเอาไปกิน เบิดขอนพี่น้อง เบิดขอน ขอนเห็ด มันบ่ได้เบิดขอนดอกมันตาย มันเน่า โอ้ย เนี่ย ขอนประจำของข้อย หิมะคลุมมันอยู่นี่ ปล่อยมันไว้มันก็เริ่มเหี่ยวเริ่มเฉาแล้วพี่น้องเอ้ย บ่ใหญ่แล้ว อืม มันเหี่ยวอีหลี เหี่ยวอีหลี อืม แข็งเลยนี่ เป็นน้ำแข็งเสย อู้ เป็นน้ำแข็ง เห็ดน้ำแข็ง มันบ่ใหญ่แล้วล่ะ โอ้ย น้ำแข็ง สรุปแล้วเห็ดข้อย เบิดแล้ว วายแล้ว บ่ใหญ่ดอก เอาไว้เป็นเชื้อฮอดปีหน้าซะเนาะ หิมะค้างอยู่นำง่าไม้จั่งแม่นงาม เดือนหน้าก็มีนา ดิ มีนาเมษา เดี๋ยวดอกมงดอกไม้ขึ้นนี่งามคักเดะบัดนี้ ก็สิได้เก็บภาพบรรยากาศมาฝากพวกเจ้า ว้าย คือเป็นน้ำแข็งเป็นตาย้านแท้หม้องนั้น เป็นตามื่นแท้ เบิดยามมันแล้วล่ะเห็ดนางรม เพราะว่ามันก็เหี่ยวแล้ว ดอกน้อยน้อยมัน อืม ข้อยสิไปจั่งใดล่ะพี่น้อง มันคือจื้นคือแฉะ ข้อยสิบ่มื่นล้มบ่ อืม ขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้องที่เข้ามาเบิ่งคลิป แล้วก็เข้ามาติดตาม อู้ย เปียก อืม น้ำแข็ง ขอบคุณหลายหลาย คันบ่มีพวกเจ้าก็บ่มีกำลังใจ สิเฮ็ดคลิป รู้อยู่ว่า มันผ่านยาก บ่ได้หวังหยังดอก หวัง คันได้ก็ดีละรายได้ คันบ่ได้ก็ช่างมัน ว้าย สิพาย่างไปเรื่อยเรื่อย ชมหิมะไปเรื่อยเรื่อย อืม มันค้างนำง่าไม้งามงาม ช่วงหนึ่งดอกไม้ขึ้นละ นก ป่านี่นกก็มีกระรอกก็มี อืม หิมะขังนำต้นไม้ เอ้า มันเริ่มละลาย มันเป็นบวกแล้วเดะนี่ มื้อเช้ามันยังหลายกว่านี้อยู่ อืม แต่แม่นนุ่ม นำง่าไม้งามงาม เอาล่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็เก็บบรรยากาศมาฝากแค่นี้ล่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ ขอให้มีความสุขหลายหลาย